สวัสดีครับ ผมโน้ตเชิญยิ้ม บางคนบอก 67 นี่มันมีปัญหาเรื่องสุขภาพไหม มีครับ แต่ผมเป็นคนโชคดีอย่างหนึ่งฮะ สุขภาพอย่างอื่นนะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ แต่สิ่งที่มันไม่ดีมันตามอายุเนี่ย ผมว่ามันเป็นการเสื่อมของระบบร่างกาย ผมว่ามนุษย์ทุกคนไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายต้องเป็นหมด นั่นคือเรื่องเข่าเรื่องข้อ เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ว่าจะไปไหนมาไหนนะ ลงรถเนี่ยมันทรมานมากอะผมบอกงี้ก่อนนะครับ ผมทำงานมาทั้งชีวิตเนี่ย ผมขับรถเอง และช่วงนี้นะครับ ช่วงที่ผมทำรายการเนี่ยในปีอายุ 67 เนี่ยนะ มันทำรายการหนักมาก ซึ่งผมใช้พลังของผมเยอะมาก ยืนนั่งบางทีนั่งเนี่ยตั้งแต่เช้ายันมืด จะเดินขึ้นบันไดลงบันไดเมื่อก่อนนะฮะ มันเสียงดังกรอบแกรบกรอบแกรบ จริงผมบอกกับผมไม่เชื่อเรื่องอาหารเสริม ผมไม่เชื่อเรื่องอะไรทั้งสิ้นนะ ผมเชื่อว่าเอ้ยผมกินอาหารครบห้าหมู่ ผมก็ออกกำลังกาย ผมพักผ่อนเพียงพอมันก็พอแล้ว แต่กระดูกในการเสียดสีกันกระดูกหัวเข่าของเราเนี่ยมันเหมือนอย่างนี้นะข้อเข่ามันเมื่อไอตัวรองเขาเรียกว่าน้ำหล่อลื่นของข้อเนี่ยมันหายไปนะไอการเสียดสีเนี่ยมันก็จะกรอบแกรบแล้วมันจะปวดมันจะแสบแบบพูดง่ายจะใส่กางเกงเนี่ยฮะยืนใส่ธรรมดาไม่ได้มันต้องพิงนะ แต่ผมมาเจอเอ็นสกายตอนนี้ ผมจะอุ้มหลานล้อเล่นกับหลาน หยอกล้อกับลูกขับรถไปไหนมาไหน ผมสะดวกสบาย วันละ1แคปซูลเนี่ยวันละ1เม็ด1,000 มิลลิกรัม นี่คือ 1 กล่องทานได้ 10 วัน วิธีทานง่ายนิดเดียวนะฮะ อย่างนี้นะฮะเนี่ยใส่ปากเลยครับเนี่ย1แคปซูล มีอย.ถูกต้องนะครับ มีเครื่องหมายไอ้นี่มีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะ พี่น้องชาวมุสลิมก็ทานได้นะฮะ เรื่องไขข้อนะครับโน้ตเชิญยิ้มมั่นใจเอ็นสกายครับ สนใจสั่งซื้อและเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ลองโทรไปพูดไปคุยแล้วก็ไปสั่งกัน ผมมั่นใจครับ เรื่องข้อเรื่องเข่าให้เราดูแลครับเอ็นสกาย